เป็นผู้คุมแถวได้นำพลทหารมวลสามกองร้อยบัดนี้พร้อมแล้วครับ
จึงมีนโยบาย ให้จัดการแข่งขันกองทหารเกียรติยศขึ้น เพื่อ
แม่ทัพภาคที่สามกรุณากล่าวให้โอวาท
พระราชนิยมค่ะ อีกทั้งยังเพื่อให้เกิดความสง่างาม ความเข้มแข็ง ความ
กองทหารเกียรติยศ เรียบ เอา